สวัสดีครับ วันนี้พี่ชาติมาเที่ยว ดูเขาตกปลานะครับ ที่ อ่างเก็บน้ำโป่งจ้อนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เป็นวันหยุด ใหญ่ก็คือวันแรงงานแห่งชาติ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากวันแรงงาน1วันเนี่ย มันจะมีคนตกปลาไหมนะครับ ปรากฏว่าก็ยังมีอยู่นะ ยังมีเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับด้านโน้นนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ หลังจากวันหยุดแรงงานแห่งชาติ1วันนะฮะ เรามาดูว่าเมื่อวานนี้คนเยอะแน่นอนไม่ต้องมาหรอกเพราะว่าไม่มีที่นั่งวันนี้ก็เลย ลองแวะมาดูนิดหนึ่ง เผื่อจะมีที่นั่งบ้างปรากฏว่าโอ้โหดูเลยครับ นี่นั่งกัน ยังมีนะฮะ ฝั่งโน้น ก็มีนะครับเกาะกลางโน้นแล้วไปฝั่งโน้นอีกนะครับ นู่นนี่หลังด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับเห็นร่มกลางใช่ไหม1 2 3 4 5 6แล้วก็มาตรงนี้อีกมีรถจอด ตรงนี้อีกนะครับ ส่วนบนขอบถนนก็มีรถจอด ข้างล่างก็มีคนนั่งอยู่ฮะริมนี้ <laughs> ยังมีเยอะอยู่ครับ เพื่อนๆนักตกปลา เขา ไม่หยุดนะครับ แต่ละคนว่างไม่เหมือนกัน ก็ยังคงชอบ นะครับ ตรงนี้มีเป็น10กว่าคันนะนั่งคนเดียว ตอนแรกพี่ชาติมาเที่ยวก็คิดว่าหวังไว้ว่าจะนั่งมุมโน้นที่มีร่มกลางอยู่นะ คือมันจะมีช่องถ้าเราตกปลาเริ่มเป็นเนี่ยเราจะรู้ว่าจุดไหนนั่งแล้วปลาจะกินฮะปรากฏว่าจุดนั้น ไม่ว่างครับ มีคนนั่งอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 6คน ก็ เราก็คงจะไม่มีที่นั่งฮะถ้าไปนั่งก็คงปลาไม่กิน เพราะว่ามุมนั้นเป็นมุมที่ปลากินนะครับ โป่งจ้อ มุมที่ปลากินก็จะมีมุมนี้มุมหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาโป่งจ้อนะก็คือมุมที่หน้าศาลพระภูมินะครับ แล้วก็ข้ามแพไปนั่งมุมโน้นที่สีเขียวๆมีร่มกลาง อันนั้นก็คือ จะมีคนนั่งไม่ยอมลุกเลยครับ เปลี่ยน เวรกันอยู่นะ คนหน้าออกคนนี้เข้าแล้วก็ไป อ้อมไปข้างหลังอ่างแล้วไปลงที่ไอ้บ้านพัก รับรองไปนั่งอยู่มุมโน้นคือหลังอ่างก็จะ มีจุดนั่งอยู่ มุมนั้นก็นานๆได้ปลาทีนะครับ แต่มุมนี้นะครับข้างๆกับที่เก็บน้ำ เขาเรียกว่าเก็บน้ำไปใช้ประปาเนี่ยอันนี้ก็จะมีมุมที่ปลากินเยอะแต่ว่ามันไม่ว่างฮะ เขามานั่งล็อกตัวไปหมดตลอดนะครับ คนนี้ออกก็จะให้คนเพื่อนมาอยู่แทนอะไรประมาณนี้ครับ นี่คือบรรยากาศการตกปลามาเล่าให้ฟังก็ แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรมากก็มาชมวิวอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้อง ไปซีเรียสกับการตกปลามากนะครับ แต่ตกปลาถ้ามันได้ปลากลับบ้านมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะสนุกสนาน แต่อย่างพี่ชาติคือว่าไม่ต้องกังวลนะฮะ เรามาเที่ยวนะครับ วันนี้มันเป็นวันที่เมื่อคืนนี้ฝนตก2 วันมาแล้วก็อากาศมัน จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่มาถึงตอนนี้ก็เริ่มร้อนละนะฮะ นี่คือบรรยากาศตกปลาหลังวันแรงงานแห่งชาตินะครับ ยังมีผู้คนมาตกปลาที่อ่างโป่งจ้ออำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นะครับใครสนใจอยากจะมาพักผ่อนมากางเต็นท์นอนก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะยังเปิดให้ตกปลาอยู่นะครับ โอเคครับผม
โอ้สะดวกรัน ที่มาก็ได้กินมันนะ ก็ห่อเต็มแอวเขาเหมือนกัน เนาะ อยู่แล้วตัวนึง400ปลาย